สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีกำจัดหนอนที่ลงยอดมะเขือกันนะคะ นี่นะคะ การสังเกตว่ามะเขือที่มีหนอนเจาะอยู่ข้างในยอด จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ใบจะเหี่ยวลงอย่างเห็นได้ชัด นี่นะคะ นี่นะคะ และนี่ค่ะ การกำจัด อย่างแรกเราควรจะเอาตัวหนอนออกมาให้ได้นะคะ กำลังติดลูกติดดอกเลยค่ะ แบบนี้ก็มีตัวอยู่ข้างในนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ชัดเจนนะคะ มีตัวจริงๆ นี่เลยค่ะต้นเหตุ เสียหายทั้งสวนนะคะ ถ้าเขาลง ต้องมียากำจัด สำหรับสายอินทรีย์แล้วก็ ทดลองดูค่ะ ยังไม่แน่ใจกับตัวยา เกษตรมือใหม่เหมือนกันนะคะ หนูก็เพิ่งลองเหมือนกัน หรือใครมีตัวยาดีๆแนะนำได้เลยนะคะ ค่ะและลักษณะใบเป็นสีแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะในดินมีธาตุไนโตรเจนไม่เพียงพอนะคะ มีหลายสาเหตุนะคะ อาจจะทั้งดินทั้งน้ำนี่นะคะ ใบจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พริกจากเพื่อน สาวฝนคนชัยภูมิค่ะ เราจะมาดูว่าทำไมปลูกพร้อมกันแต่ต้นนี้มีกิ่งเยอะที่สุด นี่นะคะเคล็ดลับ ต้นเขาเอียงลงแบบนี้ค่ะ กิ่งนอน แล้วเขาจะแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่นะคะ แบบนี้ค่ะ ตามข้อเขาเรียกกิ่งกระโดงนะคะ ก็จะมีกิ่งขึ้นมาใหม่แล้วก็ติดดอกติดผลแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะมารับการแบ่งปันจากสาวฝนคนชัยภูมินะคะ
ค่ะ
มาเอากะเพราไปปลูกค่ะกะเพราพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์ขาวค่ะ ขาวเกษตรค่ะ พันธุ์กลางขาวค่ะ
ใบใหญ่สวยมากนะคะ
มันเป็นแบบกระป๋องนะคะ หาซื้อได้ใน
ข้างหลัง
Lazada นะคะ
<laughs> ผักชีจีนนะคะ อยู่ในป่าหญ้า <laughs>
หลกแล้วทีนึง แล้วต้องหลกหลายทีค่ะ หลก3 ทีแล้ว
นี่ค่ะเจ้าของสวน